สวัสดีครับ อยู่กับผมต้าเช่นเคยเด้อครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาสรุปเด้อครับ มื้อนี้ผมหยุดครับ แต่ว่าไปเฮ็ดภารกิจส่วนตัว เทิงทำบุญ เอารถไปล้าง ตัดผม ตัดไม้ ตัดมือ กลับมานอนพัก สารพัด แบบพักผ่อนเนาะ มันออกยามมื้อแลงก็เลยออกไป 5 โมงครับ กลับเข้ามา 2 ทุ่ม มาเบิ่งผมสิได้เงินจักบาท เดี๋ยวขึ้นภาพให้เบิ่งครับ ได้ 320 ครับผม ได้ทิปอีก 30 บาท ขับรถประมาณจักชั่วโมงบ่นี่ นับไป หกเนาะ เจ็ด แปด 3 ชั่วโมงบ่วะ ตีไป 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครับ ได้เงินเกือบ 400 โอ้ย ได้หลายขนาดครับ เฮาก็สิมาลงรายได้เนาะครับมื้อนี้ วันนี้วันที่ 24/10 ค่ากับข้าวไม่มีนะครับ
เอา วันนี้วันที่ 24 แล้วเหรอ
น้ำมันไม่มีนะครับวันนี้ ทิป 30 ขับได้เบ็ดเสร็จรวมก็ 350 ครับผม มื้อนี้ผมพลาดอย่างสูงครับ <laughs> ลืมกดเงินมาครับผม เบิ่งที่เงินเหลือ บ่ถึงใส่ซองซ้ำ 350 โอ้ย ว่าอยู่เองลืมอีหยัง ปานมีตังค์สดไหม
บ่
บ่มีไผมีตังค์สดพอคนเลยเด้อครับ
บ่พกเงินสด
<laughs> ยุคนี้เขาบ่พกเงินสดว่าซั่น วัยรุ่นคนไทย โอ้ย ผมพลาดเลย มื้ออื่นผมจั่งสิเอามาใส่ซองให้ใหม่ครับ รายได้ผมก็สิประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งเหมือนเดิมนะครับ เฮาก็สิปิดคลิปส่ำนี้นะครับ เปิดกระเป๋าแล้วเงินบ่มีพอบาท ถ้าอยากขับแกร็บ ย้านไปผิดไปถูก กูสิหลงบ่ กูสิลงห้วยเข้าป่าบ่ ผมนี่เข้าป่าตลอดครับ กะแอดไลน์ผมมา มักกะกดหัวใจให้หลายๆ กดไลค์ให้หลายๆ คอมเมนต์มาสอบถามได้ อยากสมัครก็แอดไลน์มา ผมสิส่งลิงก์ให้ส่วนโต มาครับ มาแล่นนำกันครับ มื้อนี้ผมก็ขอลาไปแล้วครับผม